ข้อตกลงของเรานะคะสำหรับการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ 1. เปิดกล้อง 2. ปิดไมค์ และเมื่อเด็กๆจะตอบให้ ยกมือหรือว่าเปิดไมค์ตอบคำถาม เมื่อตอบเสร็จให้เด็กๆปิดไมค์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน เรื่องขนาดน่ารู้ตอนที่ 2คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูรัตดาวันอินฤทธิ์นะคะ หรือที่เด็กๆเรียกว่าครูเนนนะคะ จาก EP ที่ผ่านๆมาเด็กก็ได้เรียนรู้เรื่องขนาด ทิศทาง ภาพที่หายไป ภาพเหมือน ภาพต่าง การจับคู่ภาพกับเงา ภาพที่สำคัญกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องขนาดน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ เด็กๆลองสังเกตภาพต่อไปนี้นะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ค่ะ ภาพที่ 3 ที่คุณครูให้มาเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เป็นภาพปลาหมึก ปลาหมึกมีกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหมึกมี 3 ตัว แล้วปลาหมึกตัวไหนคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เด็กๆลองสังเกตและคิดดูดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหมึกตัวที่ 2 จะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วปลาหมึกตัวไหนคะที่มีขนาดเล็กที่สุด เด็กๆคิดว่าเป็นตัวที่ 1 หรือตัวที่ 3 คะ ใช่ค่ะ ปลาหมึกตัวที่ 1 จะมีขนาดเล็กที่สุดค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ค่ะ ภาพที่ 3 เป็นภาพอะไรคะที่คุณครูให้มา ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพปลานีโม่นั่นเองค่ะ แล้วภาพปลานีโม่ ภาพไหนคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เด็กๆค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็สังเกตดูดีๆค่ะ ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ ปลานีโม่ตัวที่ 3 จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้ว ปลานีโม่ตัวไหนคะที่มีขนาดเล็กที่สุด ใช่แล้วค่ะ ปลานีโม่ตัวที่ 2 จะมีขนาดเล็กที่สุดใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่คุณครูให้มาเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เอ๊ะ เป็นตัวอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพปู ปูมีกี่ตัวคะเด็กๆ ไหนเด็กๆนับ พร้อมๆกับคุณครูสิคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ปูมีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วปูตัวไหนคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ใช่แล้วค่ะ ปูตัวที่ 1 จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วปูตัวไหนอีกคะที่มีขนาดเล็กที่สุด เด็กๆคิดว่าเป็นตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 คะ ใช่ค่ะ ปูตัวที่ 2 จะมีขนาดเล็กที่สุดเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพต่อไปนี้นะคะ ภาพอะไรคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ เด็กๆบางคนน่าจะชอบทานแน่เลย ตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพของกุ้งนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่ากุ้งตัวไหนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคะ เด็กๆคิดว่าตัวที่ 1 ตัวที่ 2 หรือตัวที่ 3 คะ ใช่แล้วค่ะ กุ้งตัวที่ 2 จะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แล้วกุ้งตัวไหนคะที่มีขนาดเล็กที่สุด ใช่ค่ะ กุ้งตัวที่ 1 จะมีขนาดเล็กที่สุดเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องขนาดกันไปแล้ว วันนี้นะคะคุณเอนเขามีเกมการศึกษาสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ร่วมเล่นเกมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ เกมเราเหมือนกัน อีกครั้งนะคะ เกมเราเหมือนกัน ครูมีภาพมาให้เด็กๆค่ะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ครูแนนมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาทีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ เวลาค่ะ เด็กคิดว่าภาพที่คุณครูให้มาเป็นภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นภาพปลาหมึก แล้วภาพที่ 1 เด็กๆคิดว่า ควรโยงเส้นจับคู่กับภาพใดคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่ 1 โยงเส้นจับคู่กับภาพที่ 3 เพราะมีขนาดที่ใหญ่เท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วภาพที่ 2 นะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าควรจะโยงเส้นจับคู่กับภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่ 2 จับคู่กับภาพที่ 1 เพราะมีขนาดที่เล็กเท่ากันค่ะ แล้วภาพที่ 3 นะคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ภาพที่ 3 โยงเส้นจับคู่กับภาพที่ 2 นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆลองสังเกตภาพที่คุณครูให้มานะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เด็กๆลองสังเกตและคิดดูดีๆนะคะ ว่าภาพปลาตัวไหนที่มีขนาดเท่ากัน ให้โยงเส้นจับคู่กันนะคะ ครูแนนมีเวลาให้เด็กๆคิด 5 วินาทีนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆคิดว่า ภาพที่หนึ่งควรโยงเส้นจับคู่กับ ภาพไหนคะ เป็นภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งโยงเส้นจับคู่กับ ภาพที่สามค่ะ แล้วภาพที่สองนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าควรจะโยงเส้นจับคู่กับภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่สองโยงเส้นจับคู่กับภาพที่หนึ่งเพราะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่สามนะคะ ก็โยงเส้นจับคู่กับ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณเรียนก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำพร้อมๆกับคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเตรียมหนังสือเสริมทักษะเล่มที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเปิดหรือยังคะ เมื่อเด็กๆเปิดแล้วจะเจอกับภาพอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ เป็นภาพจระเข้นั่นเองค่ะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้น ภาพที่มีขนาดเท่ากัน เดี๋ยวเด็กๆมาทำไปพร้อมๆกับครูเนนเลยนะคะ เด็กๆลองนับดูนะคะว่าจระเข้มีทั้งหมดกี่ตัวคะ ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามและตัวที่สี่ เดี๋ยวเราจะมาโยงเส้นจับคู่ จระเข้พร้อมๆกันนะคะ ว่าจระเข้ตัวใดที่มีขนาดเท่ากันบ้าง เด็กๆคิดว่าภาพจระเข้ภาพที่หนึ่ง มีขนาดเท่ากับ ภาพจระเข้ภาพไหนคะ เด็กๆลองสังเกตดีๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพจระเข้ ตัวที่หนึ่งโยงเส้นจับคู่กับ ภาพจระเข้ภาพที่ เท่าไหร่คะ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ แล้วจระเข้ตัวที่สองล่ะคะ โยงเส้นจับคู่กับจระเข้ตัวที่1ตัวที่3หรือตัวที่4นะ เด็กๆค่อยๆคิดนะคะ ได้ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ จระเข้ตัวที่2จับคู่กับ จระเข้ตัวที่1ค่ะ เพราะมีขนาดที่เท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วจระเข้ตัวที่3ล่ะคะ เด็กๆคิดว่าควรจะจับคู่กับจระเข้ตัวไหนคะ ใช่ค่ะ จระเข้ตัวที่3จับคู่กับจระเข้ตัวที่4เพราะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วตัวที่4ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ตัวที่4จับคู่กับ จระเข้ตัวที่3ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าจระเข้ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวไหนคะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตัวไหนคะ ใช่แล้วค่ะ จระเข้ตัวที่1นั่นเองค่ะ มีขนาดใหญ่ที่สุดเลย แล้วจระเข้ตัวไหนคะที่มีขนาดเล็กที่สุด ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3หรือตัวที่4คะ ใช่ค่ะ จระเข้ตัวที่เล็กที่สุดก็คือจระเข้ตัวที่4นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็อยู่ในช่วงโควิด -19 นะคะ ยังไงเด็กๆก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพตนเองด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ก่อนออกจากบ้านสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ เว้นระยะห่างทางสังคม วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย